นุมที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ 19 พฤษภาคม 2553 ช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.นะครับที่ได้มีการเคลื่อนตัวจากบริเวณสี่แยกราชประสงค์ไปชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วครับติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณลิซ่าหนุนอนันต์นะครับสวัสดีครับคุณลิซ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีรนันท์
ครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมไปถึงบริเวณที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะสำหรับในขณะนี้นะคะ ก็มีขบวนของคนเสื้อแดงที่เคลื่อนตัวมาจากแยกราชประสงค์นะคะ เพื่อเดินทางมาสมทบกันยังบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยใช้เส้นทางถนนเพชรบุรีเลี้ยวเข้าสู่ถนนลานหลวง ตัดแยกผ่านฟ้า และก็มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชดำเนินค่ะ ในขณะนี้ก็จำนวนของคนเสื้อแดงตามที่มองไปนะคะ ก็ เยอะพอสมควรค่ะ แม้อากาศจะร้อนแต่ว่าก็ยังทยอยเดินทางเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ครับการจราจรบริเวณนั้นถือได้ว่าติดขัดหรือยังครับหรือว่ายังสัญจรได้ตามปกติครับ
ในขณะนี้นะคะยังเคลื่อนตัวได้ค่ะ แต่คาดว่าอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าก็จะปิดการจราจรบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ
ครับเบื้องต้นมีการนำไปถึงที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ้างหรือยังครับ
ในขณะนี้นะคะสำหรับแกนนำก็มี อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะ รักษาการประธานนปช.และนายแพทย์เหวงโตจิราการ เดินทางมาพร้อมกับขบวนที่เคลื่อนมาจากแยกราชประสงค์ค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ธิดากับคุณหมอเหวงก็ได้มีการพูดปราศัยบริเวณ รถขยายเสียงที่สี่แยกราชประสงค์ไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับไปถึงที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่มีการพูดถึงในประเด็นไหนเพิ่มเติมหรือยังครับ
ค่ะ สำหรับเมื่อมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ อาจารย์ธิดาได้บวงสรวงดวงวิญญาณ ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมช่วงเดือนเมษาพฤษภา 2553 ค่ะ
จะได้มีการบวงสรวงกันอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วครับมีการคาดการณ์หรือเปล่าว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
สำหรับกิจกรรมการชุมนุมของคนเสื้อแดงในคืนนี้นะคะ ก็จะมีนางผุสดีงามขำคนเสื้อแดงคนสุดท้ายที่นั่งอยู่บริเวณหน้าเวทีแยกราชประสงค์ หลังแกนนำประกาศยุติการชุมนุมในวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ขึ้นเวทีเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์การเข้าสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่พร้อมยืนยันว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายตามที่รัฐบาลกล่าวอ้างในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกจากนี้นะคะ แกนนำทั้ง 7 คนที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวยืนยันจะขึ้นเวทีปราศัยถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางอธิบดีขออภัยค่ะ ทางอธิบดี DSI นะคะ จะเข้ายื่นถอนประกันตัวแล้วก็ตาม กิจกรรมการชุมนุมของคนเสื้อแดงในวันนี้คาดว่าจะสิ้นสุดในช่วงเวลา 24 นาฬิกาค่ะ
ครับสำหรับคุณจตุพรกับคุณณัฐวุฒิซึ่งเป็นแกนนำที่คาดว่ากลุ่มคนเสื้อแดงรอพบนี่ช่วงนี้มาถึงหรือยังครับหรือว่าคาดการณ์ว่าจะมาประมาณกี่โมงครับ
ค่ะ คาดการณ์ว่าสำหรับคุณจตุพรพรหมพันธ์และคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ จะเดินทางมาถึงบริเวณเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในช่วงเวลา 6 โมงค่ะ 6 โมงเย็น
ครับผมเบื้องต้นสอบถามจากคุณลิซ่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือบรรยากาศล่าสุดบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับคาดว่าคุณจตุพรกับคุณณัฐวุฒิน่าจะไปถึงที่บริเวณนั้นประมาณ 18 นาฬิกาต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับส่วนในช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ในต่าง